ทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติล้วนมีความงดงาม ธรรมชาติเป็นจุดเริ่มต้นให้มนุษย์ได้รู้สึกและพอใจในสิ่งสวยงาม มนุษย์เรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์ของสวยงามต่างๆไว้เพื่อให้ตนเองได้ชื่นชม นั่นคือเริ่มแรกของงานศิลปะ งานที่คงคุณค่ายืนยงชั่วนิรันดร แม้ชีวิตมนุษย์ผู้สร้างงานเหล่านั้นจะสิ้นไป 14 มกราคม 2466 คอราโด เฟโรจี หนุ่มชาวเมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ศิลปินผู้มีอนาคตรุ่งโรจน์ ได้เดินทางเข้ามารับราชการในประเทศไทย ในตำแหน่งช่างปั้นของกรมศิลปากร สังกัดกระทรวงวัง เวลานั้นยังอยู่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คอราโด เฟโรจียังเป็นหนุ่มฉกรรจ์อายุ 32 ปี นายเฟโรจีนี้เองที่ต่อมาได้โอนสัญชาติเป็นไทย ใช้ชื่อว่านายศิลป์ พีระศรี ศิลปินคนสำคัญผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจำนวนมากไว้ให้กับประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นผู้วางหลักสูตรการศึกษาศิลปะสมัยใหม่ โดยเริ่มก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้นำเอาศิลปะวิทยาการที่ท่านสั่งสอนออกมารับใช้ชาติ มีคุณประโยชน์มากมายเกินขนานับ ศาสตราจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ ศิลปินเอกและนักอนุรักษ์ศิลปกรรมไทย หลังจากที่ได้ศึกษาพื้นฐานทางศิลปะจากโรงเรียนเพาะช่าง ท่านก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในบรรดาศิษย์ของท่านศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี
พวกที่มาเรียนบริเพาะช่างเนี่ยเป็นคนที่จน มันเป็นอย่างนั้น มันมีสองแผนกนะ แผนกหนึ่งเป็นแผนก สำเร็จไปแล้วก็เป็นครูสอนวาดเขียนตามโรงเรียนต่างๆรัฐบาลสมัยนั้นของรัฐบาล อีกอันหนึ่งก็เป็นช่างโดยเฉพาะ เขาก็มีอีกประเภทหนึ่งซึ่งมีครูบาอาจารย์ สำคัญสำคัญทั้งนั้น ก็มาฝึก วิชาช่างศิลปะ พวกนี้ก็ออกไปเขาก็ได้เลี้ยงตัวได้นะ เลี้ยงตัวกันได้ดี ผมจะไม่พูดอะไรมากถ้าพูดแล้วมันจะยืดยาวมาก คือว่าพูดง่ายเขาก็เป็นช่างสำคัญสำคัญมีชื่อมีเสียงแล้วก็มีความเป็นอยู่ดีด้วย พวกที่เป็น นักเรียนเป็นนักเรียนทางครูนี่ก็ ออกไปเป็นครูบาอาจารย์ไป ในสำหรับผม มันอีกเรื่องนึง ก็อยากจะรู้อะไรมันกว้างขวาง มันก็มา ใฝ่หาครูบาอาจารย์ก็มาพบท่านศาสตราจารย์ศิลป์ก็เลยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในขั้นต้น ท่านก็ ปฏิบัติต่อแล้วท่านจะให้วิชาการสูงขึ้นกว่าจากพ่อช่าง แต่เทียบไปแล้วมันก็เท่าที่ผม ทราบเนี่ยก็เป็น อย่างขั้นต้นก็เตรียมอุดมคือเตรียมอะคาเดมี วิชาการที่สืบต่อจากพ่อช่างมานะ เตรียมศิลปะนะเตรียมที่จะเข้า ชั้นอุดมของทางศิลปะที่เป็นอะคาเดมี ชั้นต้น แล้วต่อมาทีหลังท่านก็เสริมวิชาสูงขึ้นสูงขึ้น เข้าเทียบชั้นอะคาเดมีต่างประเทศ ในสมัยนั้นยังไม่เป็นที่รู้จักกัน ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าท่านสอนนั้น มันมีขอบเขต ของ หลักวิชานะสูงเพียงใดไม่มีใครรู้ต่อมาทีหลัง มันเมื่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยขึ้นแล้ว ชุดแรกรุ่นผมเมื่อก่อนผมหน่อยนะ เร็วมากก็เป็นผู้ที่ว่าเนี่ยมีพื้นความรู้มีความชำนาญในเรื่องศิลปะอะไรมา พอควรแล้ว ทั้งที่ มีงานทำ มีรายได้ เขาอุตส่าห์ทิ้งงานมาเพื่อจะศึกษากับท่านอาจารย์ เพราะอาจารย์ศิลป์ อย่างท่าน มันไม่ใช่คนหาง่ายนักในสมัยนั้นไม่มีใครก็รู้สนใจไม่รู้จักศิลปะคืออะไร สมัยนั้นยังไม่มีใครสนใจเรื่องศิลปะ
ผลงานศิลปะของท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีนั้นตั้งเด่นสง่าอยู่ทั่วกรุงเทพ อาทิเช่น อนุสาวรีย์พระปฐมบรมราชานุสรณ์ซึ่งท่านปั้นตามแบบที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบ งานชิ้นนี้สำเร็จเมื่อพุทธศักราช 2475 ทันงานฉลองพระนครครบ 150 ปี และพิธีเปิดสะพานพุทธยอดฟ้า อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าสวนลุมพินีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2484 อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่ อันเป็นงานชิ้นใหญ่ที่ลูกศิษย์เอกของท่านหลายคนเป็นผู้ช่วย และยังมีงานที่ท่านเป็นผู้ออกแบบให้ลูกศิษย์ของท่านเป็นผู้ทำการปั้น เช่นรูปพระพิฆเนศที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ถนนราชินี ประติมากรรมประดับที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย รูปครุฑที่มุมตึกกรมไปรษณีย์โทรเลข การสื่อสารแห่งประเทศไทย รูปปั้นทหารซึ่งประดับอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์สมเด็จพระราชบิดาภายในโรงพยาบาลศิริราชก็เป็นฝีมือการออกแบบของท่านเช่นกัน นั่นเป็นเพียงผลงานบางส่วนของท่านเท่านั้น ยังมีงานชิ้นอื่นๆอีกมากมาย บางชิ้นเป็นเพียงแบบร่างหรือหุ่นจำลองทำขึ้นด้วยมันสมองและมือของท่าน ซึ่งรับใช้ทั้งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปัจจุบันยังคงเก็บรักษาไว้ที่กองหัตถศิลป์กรมศิลปากร ส่วนงานอื่นๆที่เป็นภาพวาดลายเส้น รวมทั้งหนังสือตำราวิชาทั้งหลายนั้นมีอยู่มากมายจำนวนนับไม่ถ้วน ท่านอธิบดีกรมศิลปากรคนปัจจุบัน คืออาจารย์ทวีศักดิ์เสนานรงค์ก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ซึ่งท่านอธิบดียังจำได้ดีถึงบรรยากาศการเรียนหนังสือสมัยนั้น
เพราะว่า เป็นช่วงที่ผมได้รับ การศึกษาทางด้านศิลปะอย่างแท้จริงในช่วงนั้น ท่านเป็นคนที่ให้ความกรุณาต่อลูกศิษย์มากนะครับถึงจะเป็นฝรั่งก็ตามแต่ว่าน้ำใสใจคอแล้วผมคิดว่าเป็นคนไทยมากกว่าที่จะเป็นฝรั่งท่านเป็นชาวอิตาเลียนนะครับ ท่านสอนทุกอย่าง สอนถึงศิลปะสอนถึงประวัติศาสตร์ศิลป์สอนถึงความเป็นไทยสอนถึงเรื่องความงามของ ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยนะฮะอันนี้ที่ผมเป็นเรื่องถึงที่ผมพูดนี่หมายว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าท่านเป็นฝรั่ง แต่อย่าลืมว่าท่านเข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยก่อนผมเกิด12 ปี เพราะนั้นก็เท่ากับท่านเป็นเหมือนพ่อเหมือนเป็นคนที่เกิดในเมืองไทยนะฮะความรู้ต่างๆของท่านมีมากเหลือเกิน ดุฮะอาจารย์เป็นคนดุมากเลยนะครับแต่ถ้าถึงใจดีก็ใจดีนะฮะท่านมีอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะท่านมีอารมณ์รุนแรงนะครับเวลาดุก็ดุเวลาใจดีก็ใจดีนะฮะบางทีร้องเพลงกับเราอะไรอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเราไม่ทำงานเมื่อไหร่เราก็เป็นฟืนเป็นไฟนะครับดุครับผมว่าดุแต่ทุกคนรักท่านนะฮะ โดนฮะผมก็เคยพูดผมกำลังเพ้นอยู่แล้วเพื่อนเล่นหมากรุก นะฮะตอนอยู่ปี 5เสร็จแล้ว ผมในสายตาอาจารย์เนี่ยผมเป็นเด็กดี เสร็จแล้วเขาเล่นหมากรุกกันผมคิดว่าอาจารย์ยังไม่เข้ามาที่ห้องในสตูดิโอผมไปจับม้าเขาตัวหนึ่งเพราะอาจารย์ไปอยู่ข้างหลังเมื่อไหร่ไม่ทราบ ท่านไล่ผมไปเล่นหมากรุกท้องสนามหลวงผมยังจำได้ท่านเรียกผมตาวีศักดิ์ ท่านใช้คำว่าทวีตาวีศักดิ์นายไปเล่นหมากรุกท้องสนามหลวงอย่ามาเล่นที่นี่ ซึ่งผมเสียใจมากนะตอนนั้นเพราะว่าเราอุตส่าห์เป็นคนดีแทบตายแล้วมันหนึ่งก็โดนอาจารย์จับได้ว่ามัน <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่ เกร็ดกับอาจารย์มีเยอะมากเลยฮะทั้ง ที่อะไรต่ออะไรไม่มีมากเหลือเกินพวกเราจะยังได้จำได้ติดหูติดตาจนทั้งบัดนี้ครับ
แม้ท่านจะได้สิ้นชีวิตไปกว่า 20 ปีแล้ว แต่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่คุ้นเคยกับท่าน ยังคงมีความทรงจำที่แจ่มชัดและความผูกพันอันลึกซึ้ง จึงได้พยายามช่วยกันดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องทำงานของท่าน กลายเป็นพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถาน เพื่อคงไว้ซึ่งบรรยากาศเก่าๆครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ตั้งแต่อาจารย์ตายนะฮะ22 ปีมาแล้วเนี่ยก็นานมาแล้วผมเองก็เป็นหนี้พวกเราลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยเป็นหนี้ในความรู้สึกที่ว่าปล่อยห้องอาจารย์ให้รกร้างอยู่อย่างนั้น มีช่วงต้นๆมีอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ฝรั่งเข้าไปใช้เป็นพวกคณบดีจิตรกรรมประติมากรรมที่ต่อมานะครับเข้าไปก็ได้ไปอาศัยใช้เป็นสตูดิโอต่อมาตอนหลังท่านก็ไม่ได้ไปใช้ก็เลยทิ้งว่างอยู่ เกือบ22 ปีนะฮะพวกเราก็เป็นที่ผมกล่าวแล้วว่าเป็นเหมือนจะเป็นหนี้ เราเลยคิดว่าเราควรจะต้องทำอะไรให้สักอย่างให้สำหรับเป็นอนุสรณ์ของอาจารย์นะครับแล้วสตูดิโอของอาจารย์เนี่ย มันเป็นแบบพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์นะครับเป็น memory แบบนั้นแบบบ้านของคนสำคัญที่เมืองนอกเนี่ยซึ่งไม่เป็นการยากสำหรับพวกเราซึ่งเป็นลูกศิษย์ถึงหลายสาขานะฮะทางด้านการพิพิธภัณฑ์ทางด้านอะไรทุกอย่างทางสถาปนิกอะไรต่าง ก็เลยคิดทำกันขึ้นมานะครับ โดย เนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีชวนท่านก็ศิษย์เก่าช่างศิลป์นะฮะท่านก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์เหมือนกันท่านกระโดดลงมาเองเป็นประธานของ คณะกรรมการอำนวยการโครงการนี้แล้วก็เห็นผมทำงานอยู่ที่นี่ท่านก็ให้ผมเป็นรองประธานแล้วก็มีเพื่อนฝูงอีกหลายคนอีก 7-8 คนช่วยกันทำนะครับแบ่ง
ขอฝากให้บรรดาศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันและผู้ที่เคารพศรัทธาท่านศาสตราจารย์ศิลป์ว่า การที่จะทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่ได้ตลอดนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการติดตามดูแล และมีความจำเป็นที่จะต้องจัดหาทุนก้อนหนึ่งเพื่อเป็นมูลนิธิเงินก้อนนี้จะใช้ประโยชน์เพื่องานด้านศิลปะรวมทั้งส่วนหนึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อ การดูแลรักษาให้พิพิธภัณฑ์อยู่ได้โดยตลอดและโดยสมบูรณ์ บัดนี้ผมขอมอบพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากร และผมขอทำพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ต่อไป
พิพิธภัณฑ์ศิลป์พีระศรีอนุสรณ์จึงได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2527 ที่นี่เป็นสถานที่รวบรวมผลงานและข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของอาจารย์ศิลป์พีระศรี รวมทั้งผลงานชิ้นเยี่ยมของบรรดาลูกศิษย์ฝีมือเอกของท่าน อันเป็นผลงานที่เคยได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมาแล้วแทบทั้งสิ้น ถ้าบรรดาศิลปินรุ่นใหม่ๆหรือนักศึกษาประชาชนธรรมดาได้เข้ามาชมบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ศิลป์พีระศรีอนุสรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระแห่งนี้ ก็คงจะเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นเป็นแน่แท้ ภายในห้องนี้เองซึ่งเป็นห้องทำงานของท่านอาจารย์ศิลป์ ท่านได้ทำงานศิลปะ สอนหนังสือ เขียนตำราอยู่จนเกือบจะถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน คือในพุทธศักราช 2505
ผมเคยเล่าพวกเราผมเคยเข้าไป ดูว่าอาจารย์ทานอะไรข้าวกลางวันมีอะไรมั่งท่านมีกระเป๋าซิปเล็กๆนะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำจำไม่ได้ ก็เคยงั้นข้างในมีแซนด์วิช2 อันและมีกล้วยน้ำว้าเผาท่านทานอยู่แค่นั้นแล้วท่านก็ทานน้ำเปล่า ผม อาจารย์ไม่ทานแค่นี้ก็บอกฉันอยู่ก็ได้แค่นี้ฉันก็อยู่ได้นะแล้ว
มีดุบ้างในเมื่อเด็กๆมันทำกันมันไม่ถูกอะไรมันก็มีบ้างธรรมดาแต่จิตใจถ้ามันเต็มด้วยเมตตาสงสาร เป็นอาจารย์อย่างนี้หายาก มันเกิดมาเป็นครูบาอาจารย์ไม่ใช่เป็นนักศิลปะอย่างเดียวนะฮะ
ขนาดที่ท่านป่วยนะขนาดที่ ท่านเข้าโรงพยาบาลแล้วหรือก่อนท่านไปโรงพยาบาลเนี่ยท่านยังบอกกับผมว่า ฉันจะไป ให้หมอตรวจร่างกายนิดหน่อยฉันไม่เป็นอะไรมากหรอกท่านบอกอย่างนี้ฉันยังแข็งแรง ไป 2-3 วันแค่นั้นแหละแล้วแกกลับมา
แม้ท่านจะสิ้นชีวิตไปแล้วกว่า 20 ปี แต่ความทรงจำของบรรดาลูกศิษย์และผู้คุ้นเคยที่มีต่อท่าน ไม่อาจลบเลือนหรือจืดจางไปได้ง่ายๆ เราคนรุ่นหลังยังตระหนักดีว่าท่านเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับศิลปะอย่างที่สุด จึงน่าภูมิใจแม้ว่าท่านจะจบสิ้นชีวิตไป แต่งานศิลปะของท่านยังคงยืนยาวจนบัดนี้ สมเจตนารมณ์ที่ท่านต้องการให้วงการศึกษาศิลปะของไทยขยายตัวก้าวหน้าทัดเทียมต่างประเทศ ท่านหวังอยู่ตลอดชีวิตของท่านที่จะให้ประเทศไทยมีศูนย์ศิลปะไว้แสดงงานศิลปกรรม มีการประกวดผลงานศิลปะต่างๆ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะมากขึ้น กว้างขวางขึ้น ซึ่งความต้องการของท่านนั้นเป็นจริงแล้วส่วนหนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์อิทธิพลตั้งโฉลก อาจารย์คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร แสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่า
ครับผมคิดว่าอาจารย์ศิลป์เนี่ยได้วางรากฐานของศิลปศึกษาไว้อย่างมั่นคงแล้วก็มีมาตรฐานเป็นสากลมากทีเดียวนะครับคือเห็นได้จากไอ้ผลงานที่ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ศิลป์ได้สร้างไว้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็ การที่คณะจิตรกรรมได้พัฒนาก้าวหน้ามามีภาควิชาใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการสอนศิลปะศึกษาในระดับ อุดมศึกษานี่เพิ่มขึ้นอย่างที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับ ก็คิดว่าไอ้พื้นฐานที่ท่านวางไว้เนี่ยก็ช่วยให้ไอ้ศึกษาศิลปะบ้านเราเนี่ยพัฒนามามากทีเดียวนะครับแล้วก็ในด้านของการ ส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยท่านเองก็ได้ชื่อว่าเป็นบิดาของศิลปะสมัยใหม่นะครับ ท่านได้ริเริ่มการ แสดงศิลปกรรมแห่งชาตินะฮะซึ่ง จากการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งแรกมาจนถึงครั้งที่30ในปีนี้แล้วก็ปัจจุบันก็ได้แตกหน่อแตกแขนงออกไปมีการประกวดการแสดงนะฮะที่จัดโดยสถาบันภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐบาลมากมายอย่างในการแสดงจิตรกรรมบัวหลวงการประกวดศิลปกรรมร่วมสมัยหรืออย่างในการแสดงที่ในหอศิลป์ครั้งนี้นะฮะการแสดง ศิลปะร่วมสมัยของศิลปินเยาวชนเป็นต้นนะครับ
และสำหรับฝรั่งคนหนึ่ง ที่นอกจากจะมาอุทิศชีวิตเพื่องานศิลปะให้กับประเทศไทยแล้ว ยังเป็นผู้ห่วงใยสังคมไทย ด้วยการสอนให้คนไทยรู้จักหวงแหนศิลปะของตนเอง และได้สร้างแนวทางเพื่อให้ศิลปกรรมในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ยืนยาว ดังนั้นเพียงปีละครั้งในวันที่ 15 กันยายน ซึ่งเป็นวันเกิดของท่าน เราทุกคนควรจะระลึกถึงท่านกันสักหน่อย ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ผู้ที่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ศิลปะนั้นยืนยาว แม้ชีวิตจะสั้น ติชมชีพจรลงเท้า ส่งจดหมายมาได้ที่บริษัทสตูดิโอเทนจำกัด ตู้ปน 12-142 กรุงเทพ 10120